สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ทุกๆคนนะคะ มื้อนี้ยายกายบ้านทุ่งนะคะ สิมา เบิง สิพามาเบิง บัวนะคะบัวแดงที่เพาะไว้ ได้3 มื้อนะคะ3 มื้อเนาะค่ะ3 มื้อเพาะรอบ2ค่ะตอนนี้เพาะรอบ2จ้ะ3 มื้อนะคะ ก็สิพามาเบิ่งเนาะค่ะ3 มื้อ3 มื้อพี่น้อง ไปค่ะ บ่เว้าหลายยายห่างค่ะ เบิ่งเลยค่ะเบิ่งกันเลยค่ะ บัวแดง มาเบิ่งกันเลยจ้ะพี่น้อง เปิดเปิดเปิด แล้ว3 มื้อ3 มื้อแล้วค่ะนี่ ค่ะ สิบ่ใส่หลายเนาะค่ะบ่ใส่หลาย ใส่แบบ <coughs> ห่างไว้เนาะค่ะแบบห่าง ก็ ยายกายว่ามันนั่น เวลาเก็บเกี่ยวมันพันกันเนาะค่ะมันเก็บยากเนาะค่ะ นี่ค่ะ3 มื้อเด้อค่ะนี่3 มื้อเพาะ <coughs> ได้ประมาณนี้ค่ะ3 มื้อ กำลังงามเลยค่ะพี่น้อง น้ำก็ดีอยู่ค่ะน้ำก็ดีอยู่ น้ำบ่เสียค่ะน้ำบ่เสีย ค่ะ งามจ้ะงาม สุดยอดค่ะสุดยอด ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกทางนี้ใกล้ๆ นี่ค่ะทางนี้ จะมีหัวลอยเนาะค่ะนี่ หัวลอย หัวลอยแต่ว่าก็งอกอยู่ค่ะ บัวก็ออกอยู่ อุ้ยงามขนาดเลยพี่น้อง3 มื้อได้ค่ะนี่ ค่ะหัวมันลอยเนาะค่ะ น้ำบ่เสียค่ะน้ำบ่เสีย โอ้ย จ้ะหัวมันลอยเนาะค่ะหัวมันลอย อยากเบิ่งหัวลอยว่ามันเสียบ่ ค่ะหัวลอย บ่เสียค่ะบ่เสีย เอาได้ค่ะเอาได้ จับบ่ได้ค่ะเวลาจับแน่แล้วก็จะกรอบเนาะค่ะกรอบรู้สึกว่าสิหักเลย กรอบ มันกรอบเกินไปค่ะหนูก็หักแล้ว จับเบาๆเด้ งามจ้ะพี่น้อง3 มื้อค่ะ3 มื้อ ก็อีกประมาณ10 มื้อค่ะเก็บได้ค่ะ10 มื้อ จ้ะ เป็นบัวที่ เพาะรอบ2นะคะ นี่ค่ะก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะ รอบ2ค่ะเพาะรอบ2นี่ค่ะ ถังนี้จะเพาะที่หลังนะคะบ่เปิดค่ะถังนี้เพาะที่หลัง เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่จ้ะพี่น้อง จ้ะโอกาสหน้าเวลาบัวขึ้นมางามๆเนาะค่ะเดี๋ยวยายกายสิพา มาเก็บบัวใหม่เนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า